ครับพี่น้องนะครับ ไปตาม จี พี เอส ครับพี่น้อง <laughs> ไปตามทางไปตามทางครับพี่น้องนะครับ ดูซิว่า ผมจะไปบ้านบอสโจถือบอนะครับ ครับพี่น้องนะครับ เพราะแต่ว่า เริ่มเข้ากรุงเทพรถก็เริ่มหลายรถนะครับ เป็นอะไรที่ <laughs> นะครับ ซึ่งหนีออกจากกรุงเทพไปโดนแล้วนะครับ หนีออกจากกรุงเทพไปโดนแล้วนะครับ เพราะว่า บางทีมันก็เมื่อยนำรถเนาะนะครับรถหลายรถติดครับอ่ะเดินทางไปบ้านบอสโจครับพี่น้อง ครับพี่น้องนะครับ อ่าเหลืออีกเจ็ดสิบกิโลครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ วังน้อยนะครับพี่น้อง อีกเจ็ดสิบกิโลนะครับเหลือห้าสิบเจ็ดนาทีพอนะ นะครับจังสิฮอดนะครับ อันนี้นะครับเรามา <laughs> ทำกิจกรรม ตามหาบอสโจ บ่แม่นนะครับ ไปบ้านบอสโจนะครับเพื่อที่ว่าพรุ่งนี้นะครับจะได้ออกมารายการพร้อมกันกับบอส นะครับอยู่ที่ อยู่รังสิตนี่แหละ แต่ว่า บ้านบอสเลียนเขาไปไกลเติบอยู่พี่น้องนะครับ คือ อันนี้สิอยู่นี่มั้ง อยู่แถวๆคลองเปรมนะครับรังสิต นะครับตรงหน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ เลี้ยวขวาเข้าไปทางพูดแล้วทางตลาด สองร้อยปีเข้าไปทางนั้นแต่ว่าแต่ว่ามันยังยังไม่ถึงตลาดสองร้อยปีหรือเปล่าบ่แน่ใจนะครับ แล้วมันก็สิยูเทิร์นยูเทิร์นรถกลับมานะครับยูเทิร์นรถกลับมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป นะครับแล้วก็จะเป็นเวิร์กพอยต์อยู่ทางซ้ายมือถ้าจำไม่ผิดนะนะครับเพราะว่าเคยไปเขมเคยไปเอ่อ เคยไปออดิชั่นนะครับ ไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชรนะครับ อยู่ที่เวิร์กพอยต์นะครับอ่ะ นะครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วังน้อยนะครับ วังน้อยวังน้อยไปกันต่อครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้เราถึงไหนแล้วครับพี่น้องนะครับ บางปะอินเนาะนะครับ เดี๋ยวเราจะออกเส้น ไหนนี่ กาญจนาภิเษกพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ เราจะออกเส้นกาญจนาภิเษก ไป กาญจนาภิเษกตะวันตกนะครับเพื่อที่จะไปใส่ต่อบัดไปเส้นไหนเนาะบัดเขาถือเลี่ยนบ่นี่ถูกไหมเอ่ยถูกไหมมันต้องถูกสิมันต้องถูกสิมันต้องถูกถูกถูกมันมีสองเส้นพี่น้องข่อยตกใจแล้วบ่ถือกับกลับรถเท่านั้นล่ะเอาถูกไหมเอ่ยอย่าบอกแล้วว่าขึ้นเส้นกลับรถถูกไหมเอ่ยโอ้ถืออยู่พี่น้องนะครับถูกอยู่ถูกอยู่ <laughs> โอ้ยรถใหญ่ก็จะเป็นอยากแซงกันพี่น้องขับรถใหญ่เราต้องใจเย็นๆนะลูกพี่ <laughs> อ๋อเส้นนั้นไปอยุธยาครับพี่น้องแต่เส้นนี้เราจะไปวงแหวนตะวันตกเนาะนะครับเส้นวงแหวนนะครับอ้าวขึ้นถืออยู่แล้วถืออยู่แล้วนะครับโอ้แถวนี้จะเป็นอุตสาหกรรมเยอะนะครับพี่น้องนะครับก็จะมีรถเอ่อรับส่งโอ้ยทางกระโดดพี่น้องทางกระโดดทางกระโดดโอ้ยทางมันกระโดดนะครับก็ดีอันนี้นะจังหน่อยทางมันเป็นทางคอนกรีตพี่น้องนะครับมันเลยเต้นดึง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 นะครับแล้วนี่เนาะเพิ่นก็สิเป็นอุตสาหกรรมอุตสาหนิคมอุตสาหกรรมซะส่วนใหญ่นะครับแถวบางปะอินบางปะอินอยุธยาก็สิมีรถบรรทุกรถพ่วงหลายเนาะพี่น้องนะครับเพราะสิเป็นรถบรรทุกแล้วก็รถรับส่งพนักงานนะครับโอ้เมื่อก่อนแต่ก่อนเขมก็เคยขับรถบัสส่งพนักงานอยู่เด้อนะครับบริษัทอิหยังเนาะบริษัทอิหยังเนาะอันใส่ชุดน้ำเงินน่ะแม่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวโอ้ยลืมชื่อบริษัทเพิ่นละนะครับขับรถส่งพนักงานอยู่นะครับขับรถบัสส่งพนักงานนะครับแล้วก็ขับรถตู้โดยสารนะครับจากฟิวเจอร์รังสิตนะครับไปหน้าราม โอ้ส่วนสิได้มาเป็นหมอลำนี่ละอาชีพครับพี่น้องนะครับแต่ว่ามื้อนี้นำหาบ้านบอสโจก่อนพี่น้องนะครับตอนนี้เราอยู่วงแหวนรอบนอกนะครับวงแหวนรอบนอกเส้นตะวันตกนะครับแต่ว่าวงแหวนเส้นนี้มันก็สิไปเชื่อมกันพุ่น คือกลับมาบรรจบกันหม่องเก่าอีกแล้วพี่น้องนะครับแต่คือสิแล่นแล่นอ้อมไปพูนเนาะพี่น้องนะครับอ้อมไปทางบางพี่บางอิหยังเข้าไปพุ่นละ นะครับอ้อมไปบางพี่อ้อมไปเส้นพุ่นละผ่าน ผ่านอ่า มีนบุรีผ่าน ลำลูกกาผ่านอันนี้มาบรรจบกันอยู่อันบางปะอินคือเก่านะครับเป็นวงแหวนนะครับเป็นเส้นรอบกรุงเทพเนาะนะครับ วงแหวนรอบนอกเหมือนเดิมนะครับ ไปบ้านบอดครับ พี่น้องข่อยเลยทางเลี้ยว อย่าจื้อบานนี่ รถสิบล้อบางทางเลี้ยวข่อย ไปยังไหนต่อบานนี่ <laughs> โอ้ยตายแล้วตายแล้วพี่น้อง ข่อยเลยทางเลี้ยวผิดพี่น้อง มาฮอดลาดหลุมแก้วมาฮอด ปทุมธานีแล้ว จริงๆมันจะมีทางแยกซ้ายออกไปครับเมื่อกี้นะครับมันต้อง ขึ้นเอ่อเขาเรียกอะไรนะขึ้นขึ้นทางด่วนไหม นะครับ แต่ว่านี่ได้แล่นมาเส้นวงแหวน นะครับมันก็เลยอ้อมเลยที่นี่ นะครับ จริงๆมันต้องตัดขึ้นขึ้นทางด่วน แม่นบ่บุไปบ่ถือบ่บุ <laughs> เพราะว่ารถ รถสิบล้อมันบังทางเลี้ยวไว้พอดีพี่น้องนะครับแล้วก็แล่นเลยแล่นปุ๊ดไปเลยนะครับ เอาไกลเนี่ยจักหน่อยนะครับ ราชพฤกษ์หนึ่งกิโลเมตรพี่น้องโอ้ย ไปสิฮอดแล้วตัวนี้ อีกสามสิบกิโลพุ่นนะ <laughs> ออกมาคู่ขนานพี่น้อง ค่อยๆแล่นเดี๋ยวข่อยสิเลยทางเลี้ยว ตึ๊บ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  โค้งไหมหรือไม่โค้ง น่าจะเลี้ยวพี่น้องเพราะว่าเขาเลยทางเลี้ยวมารอบนึงแล้วว่างั้น ลองเลี้ยวเบิ่ง มีออกมาเส้นใดนอกบ้านนี่ ก็สิบ่ฮอดสุพรรณพุ่นติบาดพี่น้อง วัดราชศรัทธาธรรม แม่นบ่นี่ นี่ละโทษฐานที่บ่มาพร้อมเพิ่น แต่ว่าจริงๆน่ะ ข้อยไปเช่าอัน ห้องนอนอยู่แถวอันใกล้ๆเวิร์กพอยต์ก็ได้ <laughs> แต่ว่ามานำเพิ่นก็เออมาเป็นหมู่คณะนำเพิ่นก็เลยมาพักอยู่บ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มีมีทางเข้าทางออกอีกบ้าน เอาเอา บ่ถือก็กลับรถเท่าละบาด ถูกไหม ถูก น้องเอ้ยจะมันมันหลายเลี้ยวหลายงอก สามสี่ห้าสามสี่หก สามสี่ห้า สามสี่หกคืออะไรอ่ะ เอากระทั่งมันปิด เขาเส้นได้บาท ตืด เส้นไหนเอ่ย ถูกหรือผิดผิดหรือถูก ผิดหรือถูกถูกหรือผิด ถูกไหม เออทางมันโล่งอยู่หรอกพี่น้อง มีมี อาจจะเป็นเส้นนี้โมเมนกับถอยหลังกลับ นะครับ ถูกบ่ถูกถูกหรือผิดผิดหรือถูก ถูกหรือผิดผิดหรือถูกโอ้เขาคือขับรถเนี่ยเลยตำรวจอยู่เนี่ยมันจะแตกข้อเขาแล้วนี่ จะแตกว่าแม่นบ่ผิดเด้ผิดเต็มเต็ม เส้นได้บานนี่ โอ้ยขอเหลือใจเด้หนทางแหม มีรถแล่นนำก้นพร้อมมัน เอา ไปโหลดละอื้อ โมเมนกับจังยูเทิร์นกลับเอา สลาลาสลาลา ที่แรกว่ามีรถนำก้นเด้พี่น้องบ้านนี้มีรถนำก้นแล้ว <laughs> โอ้ เช่นไหนน้อนี่น้อ เอาไปลองเบิ่งพี่น้อง คือ วนไปวนมาพี่น้อง ข่อยก็งงแล้วว่าจักจักข่อยไปทางใด ทางใดตะเวนออกทางใดตะเวนตกตอนนี้งงเบิดแล้ว นะครับ เพราะว่า อันเมื่อกี้นะตอนตอนที่ออกมาจากบางปะอินนะมันสิมีทางให้เลี้ยวซ้าย แต่ว่าแต่ว่าเขมวิ่งเลย เหมือนกับเราเลียนเลยมาแล้วก็เลียนย้อนกลับยังไงบอกบ่ถูกอิหยังประมาณนั้นล่ะพี่น้อง อืมเอา ไป ตาม จี พี เอส นี่ล่ะ แต่ว่าไปตาม จี พี เอส ก็ เส้นเพิ่นก็หลายเส้นพะโลเทียบกัน โค้งซ้ายโค้งขวาอยู่โอ้ย ยอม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 คนเฮ็ดถนนพี่น้อง จริงๆแล้วถ้าข่อยเลี้ยวเมื่อกี้ขึ้นกาญจนามามันสิมาลงนี่พี่น้อง นะครับมันจะตัดมาลงตรงนี้ แต่ที่นี่คือข่อยแล่นเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าแล่นอ้อมแหม โอ้เหลือใจ ใกล้แล้วพี่น้องนะครับข่อยแล่นถูกทางบ่นี่ ข่อยคือแล่นวนไปวนมาอยู่ อึ๊บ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  เออ เอาพี่น้องเอาลองเบิ่ง บางกรวยอิหยังบางอิหยังอีกนี่ ชึบชึบชึบ คือสิถือกี่ดอกคิดว่า พี่น้องเอ้ย จากที่ว่าอีกชั่วโมงหนึ่งฮอด <coughs> กลายเป็นสองชั่วโมงเลยแล่นเลยทาง เงินเจ้าของหลาย บ่แม่นเพิ่นนอนเบิดแล้วบ่ป่านนี้ โอ้สิสามทุ่มพี่น้อง ที่แรกว่าสิฮอดเพิ่นทุ่มกว่าแหม ทุ่มกว่าๆสองทุ่มทุ่มครึ่งจังซี้แหม ทุ่มสองทุ่มอิหยังประมาณนี้แหม กลายเป็นสองทุ่ม บอสโทรนำนะ <laughs> ครับบอสครับ ครับ ครับผม อันใกล้ฮอดแล้วครับ บ่ บ่นี่กำลังเบิ่ง จี พี เอส นี่อันฮอดอีหยังนี่คลัสเตอร์วิวสี่นี่แหมครับ ครับ ครับ ครับผมครับผม
โอ้ยตัวสิได้มาเขารายการตั้งนานน้ำกันอีกก็
ครับครับครับ ปะ
เออมีคนเตรียมมาไล่ให้บอกเป็นหมื่นกูล่ะ
โอ้ ครับครับ
มีคนถามมันบอกครับเตรียมมาไล่เป็นหมื่นผู้ใดล่ะ เมปาน
<laughs> เอาบ้านเลขบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เก้าอยู่แถวนี้แม่นบ่ครับบ่อนนี่
ฮอดฮอดแล้วบ่ฮอดย่ามดอกเห็นย่ามไหม
แต่บ่อันผมอัน บอสโทรมา จี พี เอส มันก็ปิดแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่
<laughs> ครับ
เออก็ไม่ไม่ตรงมาอย่างเดียวเด้อตรงมาอย่างเดียวไม่ได้ฮอดหน้าย่ามเราตรงมาสองมันจะมีสองบล็อกที่สองอันนั้นล่ะ
ครับครับ
เออสองด้านสองด้าน
ครับผมครับ
สองด้านแล้วก็วงเวียนมาแล้วก็ซ้ายมือ
ครับผมครับผมบอส
เออโอเคโอเค
ครับครับบอสครับ
โอเค
ครับครับสวัสดีครับ <laughs> ไปงานลงทางพี่น้องแล้วโทรมา จี พี เอส ตัดพอดีเลย ปึ๊บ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  อ๋อคือว่าให้เลี้ยวเข้าวัดเนาะบาดนี้ เอาเอาเอาไปลองเบิ่ง <laughs> เอาฮือ เออ เอาพี่น้องนะครับ เอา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  นะครับเรามากับ จี พี เอส นะครับ แต่ปานนั้นก็ยังหลงโอ้โอ้เลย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  แม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะบาดนี้ โอ้ย คือวางสี่เนาะบาดนี้ ใช่เนาะบาดนี้ พี่น้อง พี่น้องจะเบิ่งทางซอยข่อยได้ จี พี เอส พาข่อยมาพี่น้อง เมื่อเขาป่าเขาดงปัจจุบัน ขอให้ถูกแล้วก็ขอให้ใช่นะครับ ถ้าว่าถึงนี่ยากแล้วพี่น้องนะครับ โอ้ บอดคือว่ามันสิมีอันป้อมยามสองป้อมยาม แล้วก็จะใช่ โอ้ยเนาะแม่นบ่เนาะบ้านนี่เนาะ แม่นบอดบ่นี่จูงหมาอยู่นี่โอ้ยบ่แม่น ชึบ ปับปับ ต้องติดต่อติพี่น้องเดี๋ยวเขาลงไปติดต่อเพิ่นก่อนเด้อ อ่าไปบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เก้าทับสิบหกครับ
มาอ๋อ
ครับ เอาแมทขอไปใส่ละ โอ้ยพี่ เป็นเซ็ตซื้อขอยอยู่พี่น้อง เอาขอยเอาแมทไปใส่น้อเนาะ ครับผมขอบคุณครับ อยู่ไสล่ะหนึ่งศูนย์เก้า เบิ่งจั่งใดล่ะบ้านเลขที่ เอาคือบ่มีบ้านเลขที่บอกพี่น้อง เอา จี พี เอส สุดอยู่นี่แหม เฮือนเพิ่นหลังใดล่ะบัด โอ้ย ข้อยคืองึดแท้ หนึ่งศูนย์เก้าทับสิบหก สามสิบเจ็ด เอา สามสิบห้า สิบเจ็ด ถอยครับพี่น้อง ถอยครับพี่น้องนะครับ สิบหกอยู่ไหนเอ่ย สิบหกอยู่ไหนเอ่ย เอาข่อยคือไปทัวร์แถวบัด
ครับพี่เขม
อันตรงเข้าไปเลยบ่ครับ อัน
ตรงมาเลยตรงมา ตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆปฏิพันธ์ด่านด่าน
ว
ด่านที่สอง
หมายหมายถึงว่าวงวงเวียนเฮาเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปเลยแม่นบ่ครับ
ตรงมาอย่างเดียวตรงมาอย่างเดียวเราจะมาเจอวงวง วงเวียนอะไรจะเลี้ยวซ้ายคือตรงมาอย่างเดียวกัน
อ๋อครับ ครับครับ
ด้านแรกกันนะประตูแล้วก็มันจะมีไม้กั้นอีกอันที่สองแล้วก็ตรงมาแล้วก็มันจะเป็นวงวงเวียนดอก วงเวียนก็จะมาใส่มือ
แม่นผมฮอด ฮอดวงเวียน วงเวียนแล้ว
มาหอดใส่มือแล้วโทรมาบอกเดี๋ยวจะไป เดี๋ยวไปรอไอ้เขมยาบาลก่อน
ครับ อยู่ไสน้อบาดนี้
ตรงมาตรงมา อันนี้พันย่ำมาไป
ผ่านยามมาแล้วครับฮอดวงเวียนแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาแล้วมาฮอดสามแยกแล้วไปทางใดบ้าง <laughs> ฮอดสามแยกเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายครับ
วงเวียนบ่
แม่นวงเวียนแล้วเลี้ยวซ้ายมาแล้วมา
ซ้ายมือซ้ายมือ
ซ้ายมือมาแล้วก็ฮอดสามแยกครับ แม่น
ได้ล่ะคือบ่เห็นไฟคือตรงมาอย่างเดียวเลยไหม อยู่ไสล่ะ โอ้นี่บอกถอยมาถอยมาเห็นแล้วเห็นแล้ว
ฮะ
ถอยมาถอยมา
โอ้คุณน่ะโอ้โอเคครับเห็นบ่ล่ะครับ เห็นแล้วพี่น้องข่อยรอหาเลาอยู่ เออ ฮอดแล้วพี่น้องนะครับ ผมเห็นรถเลาอยู่แต่ผมจำทะเบียนรถเลาบ่ได้นะครับ รถเลาจอดอยู่นี่ นะครับ โอ้ กำลังจัดรายการแมวล่าอยู่ครับ มาถึงเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวจะออกมาเอาของครับ เอาละพี่น้องนะครับฮอดบ้านบอสแล้ว เดี๋ยวจะ ไปเข้ารายการแมวล่ากับเพื่อนก่อนนะครับ <laughs> นะครับ ก็นะครับถึงแล้วเรียบร้อยนะครับใช้ละทางเข้า เพิ่นจัดรายการแมวล่ากันอยู่ครับ
อาจารย์เนี่ยเนาะอ่าได้ยินเพิ่นว่าผู้ใดที่เอาความเป็นตัวอย่างหรือเอาคำขวัญคำร้องที่เพิ่นเคยร้องไว้ที่เฮาเอามาอ่าว่ามาปน ก็ถือว่าเป็นเป็นของครูบาอาจารย์ได้เนาะที่สุดปัญญาของอีพ่อสุดปัญญาว่าไว้แล้วมันมันมันสะกิดความรู้สึก
หนึ่งพี่น้อง
แม่นอีสานสิมีหลายอย่างตัว
เออ แม่น
มีตูปูตีปีพิงวิ่งแท่งแว่งอูดปูดอีดปีดไหมครับ เออเขาบอกมีหลายอย่างหลายแนวเอ็ดเป็ดอาดปากบ่
เออ เอ็ดเอ็ดไปนี่สิเป็นลักษณะจังได
โอ้อันนี้ทางหลังเพิ่นพี่น้อง
เป็ดเป็ดก็ที่เป็น
ทางหลังเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวไปเข้าทางหน้าก่อน
อาดปากนี่
น้องนะครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวขอรายการแมวล่ากับบอดก่อนนะครับ
มันก็จะพอแค่ยังบอก
มาหอดบ้านเพิ่นแล้ว <laughs> นะครับขอบคุณพี่น้องครับ
ลงประตู เอามามา ตอนนี้เราเปลี่ยนบ้านเป็นสตูดิโอ
ครับพี่น้อง
เออเราเราเปลี่ยนบ้านเป็นสตูดิโอลำเพลิน
นำ ปิดคลิปนำหาบ้านบอด
นักเรียนครับนักเรียนต้องจำไว้ขอเสนอภาษาอีสาน
เอายัง
เออมาแล้วครับเดี๋ยวผมปิดคลิปกันครับบอดนะครับ
แค่แย่แค่พานเลย
แพ้แกคือ
ไปครับ
เขามาในบ้านได้มึง
อวัยวะส่วนใด
โอ้
บ้าน
ส่วนหนึ่ง
บ่ครับ
เห็นบ่เนี่ยโอ้
ที่หลุดลุ่ยออกมาจากธาตุ
โอ้อย่างงาม
บรรยากาศภายในบ้านมาดู
แตกดู เขาเรียกว่าแพ้
สองชั้นคุณ
ควรหนาพี่น้อง
รอไหมเนี่ยใครเนี่ยอยู่ตรงนั้นน่ะรอไหมล่ะ
อ้นต้นก็คือ
โอ้
นิสัย
เอาได้ตามสบาย
นิสัยดี
อ้าว ผู้ใดเนาะ
อันนี้ใส่ สวัสดีครับ
ไปล่ะไปล่ะไปล่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีคร
โอ้
ับสวัสดีคุณพ่อครับ
ย เขมกมลใจมาหอดแล้วพี่น้อง
นำหาบอดครับพี่น้อง
ออกจากพุ่นมาจากโมง
บ่ายโมงครับ
ออกจากพุ่นมาบ่ายโมงหอดพี่โอ้มาใส่เวลาเล่นอยู่
ครับ
สามทุ่มอ๋อ
หาชั่วโมง
แม่น
ผ่านน้องแขอะไรที่ที่กองวะ
เออ
ลำตะคอง
เออผ่านชายแดน
เอาพี่น้องนะครับ
อันทายุอันเพิ่นจับจี
เอาคลิปนี้
พี เอส มา
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวจะไปเข้ารายการกับเพิ่นแป๊บหนึ่งครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งข้างหลังซะก่อนครับสวัสดีแม่นุ้ยครับ
คอยนี่จี พี เอสรับ
ค่ะ
หวีขอบคุณ จี พี เอส จี พี เอส จังไหนจังชุดอยู่ปากทาง
เนี่ย
เออ
ปากทางอันนี้บอ
เออปากทางป้อมป้อมยามไปทางไหนอีกเนาะพุ่นน่ะเลี้ยวไปพุ่น
เอากันดูว่าไม่เสียนี่หนูก็ได้ส่งไปยังสั่น
ทอดปลาสลิด
บ่
บริซอเลยบอกว่าให้ส่งบ้านเลขที่ให้
เดี๋ยว แต่ว่ามันก็ฮอดอยู่ เออ
แมน
แต่มันก็ฮอดอยู่
ข้าวต้มไหมจะยำปลาสลิด
โอ้ยกับข้าววันนี้นะครับ
ยำปลาสลิดผัดกะเพราปลากระป๋องผัดผักบุ้งไฟแดง
ครูเอเด้
หมูกรอบทำอะไรเนี่ย
นี่ไงผัดใส่ขนงไง
ครูเอไปไหน
อ๋อ
ครูเอไปไปยังกหวาน
เอา คือหาหวดหวด
ไปอั่น ซื้อของอยู่อั่น
ซื้อของอยู่อัน
อืม
ตลาดที่ยังบุ
พาหุรัต
ผักหุรัด
สำเพ็งสำเพ็ง
สรุปเยอะใส่แท้
ปาดบ่ทันมาอยู่อ่ะ
เพิ่งไปเพิ่งไป
บ่ทันไป
ไปกลางคืนนี่นะ
ไม่งั้น
ปาดอ๋อไปซื้อของโอ้โอ้
เขาเปิด ได้ออเดอร์
เราคือบ่ท่าซั่นน่ะสิพาไปเราไปรถหยัง
ไปกับไอ้แบงค์
ไปกับแบงค์
อ๋อแบงค์นั่นเด้นั่งอยู่นั่นแหม
คนละแบงค์
คนละแบงค์
โอ้บ่เอาเอาเอา
แบงค์
อันนั้นอันนึงเมฆ
เดี๋ยวไปขอรายการแมวล่ากับเพิ่นก่อนครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆนะครับที่ติดตามนะครับตั้งแต่อันสระบุรีจนมาฮอดบ้านบอดนะครับ
เออแล้วกันเนี่ย
ฝากเนี่ย
ฝากหยัง
ฝากช่องนะค่ะ
ฝากว่า
นิชยานัน Channel
โอ้บ่ เอาพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับนะครับเดี๋ยวไปขอรายการแม่ลากับบอดก่อนนะครับร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนครับอย่าเจ็บอย่าจนห่างไกลจากโรคภัยจากโควิดทุกคนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อยู่กับแม่ครัวมื้อนี้